สวัสดีครับ พบกับผมเซลบิ๊กนะครับ จากที่ลูกค้าได้สอบถามเข้ามาว่าตัว BYD SEAL สามารถปลดล็อกประตูแค่ฝั่งคนขับทำได้ไหม เดี๋ยวเรามาดูกันครับ อันนี้เซลบิ๊กตั้งค่าเป็นปลดล็อกประตูเฉพาะฝั่งคนขับนะครับทำยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ วิธีการตั้งค่านะครับ ให้ลูกค้ากดปุ่มตั้งค่าขวามือด้านล่างนะครับ แล้วไปที่การตั้งค่ารถนะครับ แล้วก็เข้ามาในส่วนของโหมดเมนูประตูหน้าต่างนะครับ แล้วก็เลื่อนมาด้านล่างครับ ตัวนี้ครับ ปลดล็อกด้วยรีโมทนะครับ ก็ถ้าฝั่งซ้ายก็จะเขียนว่าฝั่งผู้ขับขี่เท่านั้น ส่วนด้านขวาก็คือปลดประตูทุกบาน อันนี้ให้ลูกค้าเลื่อนมาเฉพาะฝั่งผู้ขับขี่เท่านั้นนะครับ เวลาที่ลูกค้าปลดล็อกด้วยรีโมทหรือว่าปลดล็อกจากข้างประตูก็จะปลดล็อกแค่ฝั่งคนขับแค่ฝั่งเดียว ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดได้เห็นคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเซลบิ๊กด้วยนะครับ